บรมราชา2ไถ่สิงเยียะ นี่นะครับจีมุยแชกุล
里边让开。
คึกคักมากครับ เดี๋ยวจะพาไปมุมลับนะครับ ก็เดินมาด้านหลังของตัวนี้นะครับ แล้วก็เดินอ้อมไป นะครับ ก็จะเป็นมุมลับของวัด บรม ราชา2นะครับ วัดเล่งเน่ยยี่2ด้านหลังจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ พรุ่งนี้เป็นงาน เลย น่าจะ CNC แหละครับ ผมไม่ใช่สลักแล้วแหละ สมัยก่อนตรงนี้จะเป็นทางเปิดทะลุนะครับ ตอนนี้ไม่ทะลุละ แต่ก็ยังมีประตูนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ข้างบนก็มีอีก นะครับ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นทางด้านล่าง ก็เดินลงจากด้านนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือ ออกจากเจ้าแม่กวนอิมเราก็เดินไปด้านข้างนะครับ เพราะว่าเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้ที่ด้านข้างที่เราเห็นก็จะเป็นพวก ที่อยู่ของพระสงฆ์นะครับ ก็กุฏิพระแหละครับ เรียกง่ายๆนะครับ แล้วขึ้นไปข้างบนนี่เขาเรียกว่า ชั้น4เป็นวิหารหมื่นพุทธสุขาวดีนะครับ ก็ถือเป็นมุมลับนะครับ แล้วก็จะมีข้างล่างอีกที่หนึ่งครับ นี่ครับ ด้านหลังของตัว ที่กำลังสวดอยู่นะครับ นี่ครับข้างใน ก็จะมี พระอีกนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นพระทั้งหมดนะครับ เราเดินออกมาแล้วครับก็จะเป็นด้านนี้ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยเขาเป็นรูปอะไรกันบ้างครับ เขามีเรียนความหมายอยู่ด้วยนะครับ อันนี้อาจจะบ่งบอกถึงตัว ว่าเป็นความเชื่อนะครับแต่เนี้ย วิทยาศาสตร์ครับ เสาล่อฟ้าครับ ถ้าไม่มีสายล่อฟ้าเนี่ยก็การที่จะเกิดอุบัติเหตุจากตัวฟ้าผ่าได้นะครับแล้วตัวสายล่อฟ้าเนี่ย ตัวสายต้องห้ามอลูมิเนียมหรือทองแดงเนี่ยห้ามไม่นี่นะครับห้ามทาสี นะครับอ่ะไปแล้วเราลงด้านนี้ เราไปละเขาวันนี้เราไปทางด่วนละ ชั้นหนึ่งเลยครับ สวดมนต์ข้ามปีนะครับ31นะครับธันวาคม2567วัดเล่งเน่ยยี่2นะครับก็สวดมนต์ข้ามปีตอน 5 ทุ่มครึ่ง นะครับ จนถึง 10 โมงเลยนะครับ ครับพอเราลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นส่วนของคนที่มาถวายของกันแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นถ้าผมจำไม่ผิดจะมีส่วนหนึ่ง นี่ก็เป็นส่วนแล้วมองขึ้นไปก็ค่อยทะลุกันเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเจ้าวาดวัดเล่งเน่ยยี่นะครับ รูปเหมือนนะครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นโต๊ะที่เป็นทำจากไม้แผ่นเดียวนะครับ นี่ครับคนเต็มเลย นี่ครับ ส่วนมากเป็นชาวต่างชาตินะครับพูด ภาษาจีนกันเกว้งเลย เราออกละแต่เราไปเอารองเท้าก่อนนะครับเพราะรองเท้าเราไปจอดอยู่ข้างบน นะครับเราก็วนกลับก็ไปทางเดิมได้อีกนะครับ แต่แนะนำว่าถ้ามาเพื่อนก็ขึ้นไปทางด้านหน้าได้เลยนะครับ ก็ว่ายตามสเต็ปไปเลยนะครับ อันนี้คืออะไรระฆัง เมื่อสักครู่เราเดินไปทางนี้นะครับเดินขึ้นไปแต่คราวนี้เราจะออกทางนี้นะครับ โอ้โหคนเต็มเลยครับกำลังไหว้กัน เอาไหว้อะไรไทยสิงเอียะครับตัว องค์ขวามือนะครับใส่สิงเอียะ อันนี้ก็พระสังฆจายนะครับ เสร็จเรียบร้อยละนะครับ ใครจุดธูปก็จุดได้เฉพาะจุดนี้นะครับ